เหมือนว่าตั้งแต่เกิดกระแสดราม่าเนาะพี่ก็ยังคิดว่าทุกวันนี้คนก็จับจ้อง ไอ จี ของนุ่น
ไม่ทุกวันเนี้ย <laughs> บางทีอ่ะเราก็ต้องมองบวกไงพอเรามองบวกปุ๊บเราก็แบบว่าโอเคเปลี่ยนมันเป็นความบันเทิงละกันวันนี้ฉันจะลงอะไรเหมือนเล่นเกมปัญหาชาวทุกวันเนี้ยแบบว่าเออวันนี้ถ้ากูลงรูปนี้นะกูจะต้องโดนด่าว่าอะไรเอ่ยแบบ
ค่ะ อ่า อ่าอ่าค่ะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
รูปที่มีดอกไม้สีเหลืองข้างหลัง
อ่า
อ่ะเราก็โอ้วันนี้กูโดนแน่ดอก ชัวร์
ก็คือรู้เลยว่าลงก็คือโดนด่า
รู้เล ยก็ฉันอยากลงพอดีอ่ะปกติเวลาฉันลงอะไรอย่างเงี้ยฉันจะมีแอปพลิเคชันของฉันที่ฉันเอาไว้เรียงรูปจะลงอะไรก็ถึงคิวที่อีรูปนี้มันต้องลงพอดีพอฉันเห็นว่าแบบโอ้มีคนมาว่าอะไรฉันก็โอเคก็จะเป็นดอกที่สดใสรับหน้าร้อนประเทศไทยค่ะ
เออเออ อ่า อย่างรูปล่าสุดอะที่ไปให้อาหารหมาเนี่ย ต้องการจะสื่ออะไรคะ
ไปทำบุญ
ต้องหลอกด่าใครหรือเปล่า แย่งซีน
แย่งซีน